ธนาคารออมสินสินเชื่ออิ่มใจเปิดให้ผู้ประกอบการร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดโควิด กู้ได้สูงสุด หนึ่งแสน บาท ลดต้นลดดอกเบี้ย หก เดือน ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เช็ควิธีสมัครเงื่อนไขได้ที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจกู้เงินกับธนาคารออมสินนะคะ ธนาคารออมสินสินเชื่ออิ่มใจ เปิดให้ผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่ม ยื่นลงทะเบียนแล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช กู้ได้สูงสุดจำนวน หนึ่งแสน บาท ลดต้นและลดดอกเบี้ย หก เดือนค่ะ เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าจะครบจำนวนวงเงินโครงการนะคะ สินเชื่ออิ่มใจช่วยธุรกิจร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมมีดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง รูปถ่ายที่มีผู้กู้พร้อมสถานประกอบการของตนเองค่ะ สอง รูปถ่ายใบเสร็จค่าเช่า หรือสัญญาเช่า หรือใบทะเบียนการค้า หรือเอกสารอื่นใดเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันการประกอบกิจการ และการเป็นเจ้าของนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ สาม ตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน หลังจากลงทะเบียนแล้ว ภายใน ห้า วันทำการค่ะ สี่ คุณสมบัติผ่านเกณฑ์เบื้องต้น ยื่นขอกู้ได้ที่แอป MyMo นะคะ คุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อมีดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารหรือเครื่องดื่มที่เป็นร้านจำหน่ายแบบถาวร เช่น ร้านที่มีลักษณะเป็นบูธ ฟู้ดคอร์ท ป๊อปอัพสโตร์ ฟู้ดทรัค ร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า ภัตตาคาร ร้านอาหารที่อยู่ในห้องแถว อาคารพาณิชย์ โดยไม่เป็นร้านแบบเคลื่อนที่ได้ เช่น หาบเร่ แผงลอย รถเข็นนะคะ สอง เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ สาม ต้องแนบไฟล์ภาพถ่ายที่มีผู้กู้พร้อมสถานประกอบการ และยืนยันการไม่เลิกจ้างแรงงานในระบบลงทะเบียนนะคะ สี่ มีถิ่นที่อยู่อาศัยและสถานประกอบการแน่นอน ห้า ไม่เป็นลูกจ้าง พนักงาน ผู้บริหาร หรือกรรมการของธนาคารออมสินนะคะ หก เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เจ็ด มีบัญชีเงินฝากของธนาคารออมสิน และมีโมบายแอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ วัตถุประสงค์การขอสินเชื่อของโครงการก็คือ เพื่อเสริมสภาพคล่องของกิจการร้านอาหารและเครื่องดื่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ จำนวนเงินให้กู้ไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาทนะคะ ระยะเวลาการชำระเงินคืนนะคะ คือสูงสุดไม่เกิน ห้า ปี หกสิบ งวด ระยะเวลาปลอดชำระหนี้ หก เดือนแรกค่ะ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปี อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้เป็นไปตามประกาศของธนาคารค่ะ หลักประกันไม่มีหลักประกันนะคะ ช่องทางให้บริการและอนุมัติสินเชื่อ ให้บริการผ่านโมบายแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ วงเงินรวมของโครงการจำนวนเงิน สองพัน ล้านบาทค่ะ ระยะเวลาการยื่นขอสินเชื่อตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าจะครบวงเงินในโครงการนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ลงทะเบียนจะได้รับการคุ้มครองจากการเข้าถึงการประมวลผล หรือการลบทิ้งที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือโดยบังเอิญนะคะ สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะคะ หรือสอบถามไปยังธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังคลิป สวัสดีค่ะ